AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ในส่วนของสมาคมค้าปัจจัยการผลิตเนี่ยเราจะสามารถช่วยอุตสาหกรรมได้ยังไงเนี่ย ปกติเนี่ยเราทำปัจจัยการผลิตเนี่ย นำเสนอ support ให้กับเกษตรกรเนี่ยอยู่แล้วนะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีคำติติงอะไรมาบ้างครับในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของ pricing เรื่องราคานะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกันอยู่ตลอดนะครับเพราะว่ามันทำกันอยู่หลายๆคนหลายๆท่านนะครับสินค้าสเปคเดียวกันนะครับแต่แต่ละพื้นที่การใช้เนี่ยมันก็อาจจะได้ผลที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ขอให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจครับว่าพื้นฐานแนวคิดของผู้ค้าปัจจัยเนี่ยครับทั้งหมดห้าหกสิบบริษัทเนี่ยหนึ่งครับสินค้าต้องมีคุณภาพนะครับภายใต้การ
พี่แก๊ปครับ อันนี้หมายถึงสมาชิกที่อยู่ในสมาคมถูกไหมครับครับผม
ใช่ครับใช่ครับสมาชิกที่อยู่ในสมาคมประมาณสักหกสิบบริษัทครับหนึ่งเนี่ยต้องคิดเลยครับสินค้าต้องมีคุณภาพนะครับสองราคาเนี่ยต้องจับต้องได้นะครับสามเนี่ยนำไปใช้แล้วต้องได้ผลจริง นะครับไม่ใช่ว่าได้คุณภาพในห้องแลบนะครับในภาคสนามเนี่ยใช้แล้วก็ต้องได้ผลจริงอันนั้นคือสิ่งที่นำเสนอออกมาในรูปแบบของตัวผลิตภัณฑ์ที่นำไปใช้นะครับแต่หลักคิดลึกๆเนี่ยครับก็คือหนึ่ง ต้องจากนี้ไปนะครับ environment ก็คือสิ่งแวดล้อมต้องคำนึง ครับสอง governance ครับระบบธรรมาภิบาลทั้งหมด ต้องคำนึงมากขึ้นแล้วก็จะนำไปสู่ sustainable ความยั่งยืน
ครับ
นะครับคือด้วยด้วยสถานการณ์การแข่งขันเนี่ยที่หลายๆผู้ค้าเนี่ยแข่งขันกันเยอะ
ครับ
สุดท้ายธรรมาภิบาลเนี่ยจะมาเอง
มันต้องมาเพราะ
มันต้องมา
เพราะไม่งั้นจะมีผู้เสียเปรียบคือผู้บริโภค
ใช่ครับไม่อย่างนั้นจะมีผู้ที่เสียเปรียบนำเสนอปัจจัยการผลิตไปยังลูกค้าไม่ได้
ครับ
เกษตรกรไม่ตอบรับ
ครับ
สุดท้ายพวกนี้นำมาสู่การพัฒนา นะครับ
ครับ
วันนี้ขอให้ ทุกท่านเนี่ยเชื่อมั่นในความเป็นสมาชิกของสมาคมผู้ค้าปัจจัยว่าหนึ่งเราได้รวบรวมบรรดาผู้ผลิตโรงงานทั้งหมดเป็นปึกแผ่นแล้ว
อ๋อ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยวันนี้ใช่ไหมครับคือ
เกิดขึ้นแล้วครับ
มีโรงงานมี จี เอ็ม พีครับ
ใช่
มีโรงงานมาตรฐานกันทุกเจ้าแล้วที่อยู่ในสมาคม
ครับ ครับใช่ครับครับใช่ครับ
ครับ และหลัง
เราได้รวบรวมผู้ผลิตแล้วก็คิดตกผลึกเป็นแนวเดียวกันว่า
ครับ
standard มาตรฐานต้องมา
ของคุณภาพของ
ซึ่งคุณภาพของสินค้า
ผลิตภัณฑ์ครับ
ครับซึ่งมันสามารถสนับสนุนได้ด้วยการทำมาตรฐานโรงงานต่างๆเดี๋ยวนี้พวกเราเนี่ยครับประมาณ
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามีมาตรฐาน จีเอ็มพี
ครับ
ของโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เรายังทำตัว จี เอช พี ซึ่งจะเป็นกฎระเบียบที่ที่แน่นกว่า จี เอ็ม พี โดยปกติ
ครับ
นะครับ ซึ่งเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณตรงนี้ครับประมาณสัก แปด ปีที่ผ่านมา พวกเราทุกบริษัทเนี่ย ตื่นเต้นและก็ตื่นตัวและก็ร่วมมือที่จะทำ
ร่วมมือกัน ครับ
คือจริงๆแล้วเราเราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เราคำนึงถึงผู้
มาตรฐานกลาง
เลี้ยงกุ้ง ทั้งโลก
ครับ
เพราะอะไรครับ พวกผมหลายบริษัทเดี๋ยวนี้ครับ ก็ต้องมีโอกาส ต้องออกไปนอกประเทศ เพื่อค้าขายกับประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เป็นเวียดนามเป็น
มาเลเซียเวียดนามอ่า
อินโด อะไรเหล่านี้ทั้งหมดครับ
ใช่ครับ
เป้าหมายหลักคือเราทำมาตรฐานให้ดีที่สุด
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย ถ้าตลาด อี ยู ไปได้ดีเนี่ยตามมาตรฐานของ อี ยู เนี่ย บังคับทุกขั้นตอน ปัจจัยการผลิตวัตถุดิบทั้งหมดที่เข้าโรงงานเนี่ยอาจจะต้องมีมาตรฐาน
กระบวนการผลิต
FAMEQS
ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช้
อ๋อ
FAMEQS ปัจจัยการผลิตชนิดนั้น ไปขายที่ อี ยู ไม่ได้
ครับ คือใช้เลี้ยงกุ้งแล้วเอากุ้งนี้ไปขายที่
มันมาหมด
อี ยู ไม่ได้
ถูกต้องครับ
ครับ
คล้ายๆกันกับที่ ผู้ส่งออกกุ้งพยายามทำมาตรฐานต่างๆในสิ่งตรงนี้ครับก็อยากจะฝากพี่น้องทุกท่านว่า
ครับ
ขอให้ยอมรับในเรื่องมาตรฐานต่างๆ มันกำลังไล่ล่าเราอยู่ และเราหนีมันไม่ทันด้วย
ครับ
ไล่ล่ามาอย่างเร็วอย่างเร่งด่วนดังนั้นเราต้องยอมรับนะครับด้วยความช้ำใจแล้วก็แล้วแต่แล้วก็ต้องทำกับมัน
ครับ
นะครับอันนั้นเลยฮะคือสิ่งที่จะต้องสัญญากับพวกเราทุกคนว่าเราต้องทำสินค้าที่มาตรฐานที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีคุณภาพที่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ผลการใช้ในบ่อเนี่ย
ครับ ต้องดีขึ้น
มันต้องได้ผลจริงมันต้องได้ผลจริง
วัดผลได้
ต้องวัดผลได้
ครับ
นะครับนั่นคือในส่วนตรงนั้นแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นว่าเรารวมกลุ่มได้อย่างเข้มแข็งแล้ว เราพร้อมที่จะ
ครับ
ไปกับพวกเราที่จะสู้
ครับ
กับความท้าทายที่มันเกิดขึ้นในตลาดโลกทั้งหมดของกุ้งทั้งหมดนะครับอันนี้ขอให้เชื่อมั่นนะเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบข้อมูลข่าวสารที่เข้ามาถึงเกษตรกรเนี่ยเยอะแล้วก็หลายช่องทาง ใช่ไหมครับหลายหลายกลยุทธ์หลายหลายวิธีการที่จะ สนับสนุนเกษตรกรเนี่ยให้เกิดการเลี้ยงกุ้งให้ได้ผล แต่ในหลายๆกลยุทธ์หลายๆรูปแบบวิธีการเหล่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องใช้วิชาการเป็นบรรทัดฐานในตัวเทียบ ผมยังมั่นใจว่าการเลี้ยงกุ้งของประเทศเราเนี่ยของทั้งโลกเนี่ย มันไม่ใช่ศาสตร์และศิลป์นะครับแต่มันคือศาสตร์ที่มากกว่าศิลป์ด้วยซ้ำไป ดังนั้น ระบบวิชาการต่างๆเนี่ยต้องเข้าอย่างรากลึกและก็แทรกซึมยังเกษตรกรนะครับ ในส่วนของการอบรมเกษตรกรต่างๆเนี่ยในเรื่องของการวิเคราะห์โรคตรวจโรคตรวจคุณภาพน้ำต่างๆผมยอมรับว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมโชคดีที่ได้มีโอกาสสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำในตำแหน่งเนี้ยมาตลอดแล้วผมก็ได้พยายามที่จะถ่ายทอดไอเดียต่างๆเข้าสู่ระบบบริษัทสมาชิก ว่า ระบบวิชาการเท่านั้นครับ ที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยเลี้ยงกุ้งได้นะครับแต่พูดวันเนี้ยคงยังไม่มีเสียงปรบมือถึงจะมีเสียงปรบมือก็คงไม่ดัง เพราะเราได้มากสุด หกแสนสี่หมื่น ตัน
แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ปีหกสี่เราเจอ อี เอ็ม เอส มารอบเดียว หลังจากนั้นหนึ่งปีเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามแสนสี่หมื่น ตัน แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ end of year ปีนี้น่าจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ตัน ดังนั้นไม่จำเป็นต้องได้รับเสียงปรบมือในคำพูดนี้ ถูกไหมฮะเพราะยังพิสูจน์ไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ในอนาคตผมเชื่อว่าด้วย supply chain ทั้งหมดนะครับ ต้องช่วยกันเพื่อทำให้ผลผลิตกุ้งเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมามากกว่านี้ครับ
ในอนาคตอันใกล้มีแผนจัดกิจกรรมทางวิชาการอะไรยังไงบ้างไหมครับทางท่านนายกครับ
ครับ เราพยายามคิดครับอย่างเดือนที่ผ่านมานะครับ เราก็พยายามให้ความรู้นะครับเกษตรกรเกี่ยวกับการใช้ปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับ ใช้อย่างมีเหตุผล แล้วใช้อย่างรู้ลึกรู้จริงถึงปัจจัยการผลิตแต่ละชนิด
ครับ
นะครับ ผมมีโอกาสดีได้บรรยายเรื่องปูนและแร่ธาตุปรับสภาพน้ำครับ
แร่ธาตุ อ่าครับ
ก็ได้มีโอกาสที่ได้สร้างความเข้าใจให้กับเกษตรกรเนี่ยหลายท่านพอสมควร
มีมีผู้เข้าร่วมเยอะไหมครับ
มีผู้เข้าร่วมอยู่แบบคือคือเราจำกัดผู้เข้าร่วมครับอยู่ประมาณสักแปดสิบคน
อ๋อครับ ครับ
นะครับ ผู้เข้าร่วมก็มาเกินนะครับเกือบร้อยคน ก็ถือว่าตอบรับได้ดี
ครับ
นะครับ คือถ้าเรารู้จักการใช้ปัจจัยการผลิตเนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนนะครับ ในอนาคตจากนี้ไปอะครับปัจจัยการผลิตเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พวกเราต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นในการซื้อมา ไม่ใช่เพราะว่ามันแพงครับ แต่ปัญหาการเลี้ยงมันจะมีมากขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ครับที่ว่าเราจะตัดงบประมาณเรานี่คือก่อนนะฮะพูดได้แต่ทำไม่ได้
จะเลี่ยง
ที่จะตัดงบประมาณตัดบัตเจ็ตในเรื่องการใช้ปัจจัยการผลิตให้น้อยลง เป็นไปไม่ได้จริงๆครับ
แต่ต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ผม แต่ต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการที่จะทำความเข้าใจหรือการเรียนรู้ถึงการใช้ให้มันมีประโยชน์มากที่สุดเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยลดต้นทุนจริงๆนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงคิดย้อนแย้งในขณะที่หลายท่านคิดว่าจะต้องประหยัดนะครับ
อ่า
เพราะอะไรครับ ต้นทุนทางธรรมชาติที่เราเคยได้มาแล้วไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียว วันนี้มีพร้อมให้เราใช้ไหม
มันได้ลดลงไปเยอะมากครับ
มันลดลงไปเยอะครับ พื้นที่ป่าชายเลนลดลงไปเยอะ พื้นที่ป่าชายเลนคือพื้นที่ในการฟอกน้ำในการฟอกดิน ฟอกอินทรีย์สาร มันหายไปเยอะ
ครับ
เราเลี้ยงกุ้งครับ พอเราปล่อยน้ำออกจากบ่อนะครับ ฝั่งอันดามันก็จะโชคดีหน่อย เพราะว่าน้ำทะเลขึ้นลงสูงนะครับ น้ำจากบ่อเราเนี่ยก็สามารถไหลไปสู่ที่ปากอ่าวได้นะครับ แต่ไปได้ไม่เกินหนึ่งหรือสองกิโลเมตรลงในน้ำทะเลนะฮะ ดังนั้นน้ำอันนั้นที่เราใช้เลี้ยงก็จะไปพอถึงเวลาน้ำขึ้น ก็จะดันเข้ามาที่ปากบ่อเรา เราก็เอาไปใช้ต่อ น้ำอันนั้นเป็นน้ำที่ช้ำแล้วครับ เป็นน้ำที่ช้ำ เป็นน้ำที่ไม่สด พี่ต้องใช้ปัจจัยการผลิตที่เยอะขึ้น แต่ต้องใช้อย่างเป็นอย่างรู้เท่าถึงการ
ใช้เป็นอ่าใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าเป็นเขตผู้เลี้ยงกุ้งฝั่งอ่าวไทย อ่าวไทยเนี่ยทะเลลึกแค่แปดสิบหกเมตรนะฮะ ทุกพื้นที่อ่าวไทยที่เป็นของคนไทยนะฮะ อันดามันเนี่ยลึก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร อ่าวไทยเนี่ยน้ำลงไปไม่ถึงปากทะเลเลยฮะ ไปได้แค่ครึ่งคลอง เดี๋ยวน้ำขึ้นย้อนกลับ น้ำช้ำอยู่ตลอดครับ อันนั้นนะฮะคือน้ำที่ดีไม่มีให้เราใช้แล้ว ดินที่ดีไม่มีให้เราใช้แล้ว ดังนั้นครับ
ต้องเสริม
ปัจจัยการผลิตเนี่ยคุณต้องใช้เพิ่มขึ้นตลอดแต่ใช้อย่างไร
ครับ
ใช้แล้วให้มันคุ้มค่า
คุ้ม ครับ
ในขณะที่ราคาผลผลิตราคากุ้งเนี่ย เราเลิกคิดได้เลย
ครับ
ว่าราคามันจะดีกว่าวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นความเก่งความจะอยู่รอดอยู่ที่พี่น้องพวกเราทุกคนที่เป็นเกษตรกร สมาคมค้าปัจจัยเนี่ยนอกจากทำปัจจัยการผลิตมาให้แล้วเนี่ย
ปัจจัยอ่า ยัง
สิ่งที่มีค่ามากกว่าปัจจัยการผลิตคือความรู้ครับ
ความรู้ ครับ
ดังนั้นเรื่องความรู้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะทอดทิ้งไม่ได้เลย และเรายังตั้งมั่นว่าอนาคตเนี่ยการเลี้ยงกุ้ง เราต้องพัฒนาเป็นลักษณะ ผู้ให้ที่ปรึกษา ต้องเป็น consultant ในการเลี้ยง
ครับ หมายถึง
เราไม่พูดถึงว่าการจะเป็นโค้ชเป็น coaching นะฮะ แต่เราต้องเป็น consultant ทางด้านวิชาการ
ครับ
เราต้องเป็นพี่เลี้ยงคนเลี้ยงกุ้งอย่างแท้จริง
เราในความหมายของท่านนายกก็คือสมาคมสมาชิกสมาคม
ครับ สมาคมสมาชิกสมาคม
ครับหรือ
รวมถึงบรรดานักวิชาการทั้งหมดในสังกัดสมาชิกครับ
ครับ ครับ
ต้องเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอย่างแท้จริง แล้วก็ถูกต้องด้วย ไม่ใช่ว่าสลับขาหลอกเพื่อจะหวังขายของนะฮะ ภาพในอดีตอาจจะเคยมีเกิดขึ้น อย่าไปจดอย่าไปจำ
ครับ
นะครับ
เราจะปรับใหม่
เราจะสร้างภาพใหม่ไปด้วยกัน
นี่คือที่
ภาพใหม่เราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างมาตลอด จริงๆเราสร้างมาตลอด
ครับนี่คือนโยบายของท่านนายกแล้วก็สมาคม
อันนี้คือนโยบายที่สำคัญเลยครับสิ่งที่สมาคมการค้าอยากจะบอกครับ
ครับ
บอกคำว่าคุณภาพเนี่ย มันเชื่อยาก แต่ผมอยากจะชวนพวกเราเนี่ยทำความเข้าใจร่วมกับผมนิดนึงนะครับ มาตรฐานปัจจัยการผลิตเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะมีเลขทะเบียนใช่ไหมครับ ผมบอกเลยเลขทะเบียนเนี่ยจิ๊บจิ๊บเลย ถ้าเทียบกับมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือ จี เอช พี นะครับ เราผู้ใช้ ผู้ทำตาม ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ เลขทะเบียนเนี่ย เลขทะเบียนเป็นตัวที่บอกว่าสูตรนั้นสามารถนำมาใช้กับกุ้งได้ มาใช้กับสัตว์น้ำได้ แต่ผู้ออกเลขทะเบียนไม่เคยมาดูนะครับว่าในสูตรนั้น ได้เติมเข้าไปจริงไหม นี่คือข้อแตกต่างนะฮะ นั่นคือเลขทะเบียน แต่ถ้ามาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือ จี เอช พี เนี่ยสมมุตินะครับ ผมทำวิตามินซีขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ผมขายปีนึงเนี่ย ประมาณร้อยตันสมมุติ ผมต้องมีใบสั่งซื้อวัตถุดิบที่เป็นวิตามินซีครับ กี่ตันครับ ยี่สิบ ตัน ยี่สิบ ตัน แล้วเขาจะมาตรวจผมทุกงวดทุกปี ถ้าเขามาตรวจผมงวดสิ้นปีเนี่ยพบว่าผมมีบิลขายใช่ไหมครับ ว่าผมขายหนึ่งร้อยตัน แต่ผมซื้อวัตถุดิบวิตามินซีเนี่ยมาแค่สิบตัน ผมนี่แหละคือเจ้าพ่อโกงครับ และพี่จะเชื่อมั่นผู้ค้าปัจจัยอย่างผมได้ไง ถูกไหมครับ ดังนั้นมาตรฐานตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าคุณเนี่ยผู้ผลิตโรงงานผู้ผลิตเนี่ยมีธรรมาภิบาล ในการผลิตปัจจัยการผลิตไหม ใช้ได้ครบถ้วน ตกสเปคไหม นะครับ เอาง่ายๆ สมมุติว่า เราเป็นโรงเพาะพันธุ์ลูกกุ้ง ผมสมมุตินะสมมติว่าผมเป็น ผมรู้แล้วสมมุติแม่พันธุ์หนึ่งตัวถ้าผมใช้สองรอบเนี่ยผมอาจจะได้ลูกกุ้งมาหกแสนตัว นะครับ ผมมีลูกแม่กุ้งแค่ตัวเดียวสมมุติอะ ขายได้แค่หกแสนลูกกุ้งเท่านั้น แต่ทำไมเดือนนี้ผมขายไปสิบล้านลูกกุ้งล่ะ เห็นไหม พ่อแม่กุ้งนั้นมาจากไหนล่ะ ถ้าเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี ของผมเนี่ยหรือ จี เอช พี เนี่ยตอบเขาไม่ได้เลยครับ สุดท้ายเขาก็จะตัดมาตรฐานตัวนี้ออก แล้วมาตรฐานตัวเนี่ยเป็นมาตรฐานภาคสมัครใจด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้มีใครมาบังคับครับ แต่ทุกคนโหยหาแล้วก็อยากจะทำนะครับ โรงงานผู้ผลิตอยากจะทำเพื่อเราต้องการไป ค้าขายในประเทศต่างๆหนึ่ง สองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของเรา เกษตรกรของเราว่าสินค้าเนี่ยมันได้สเปคจริงๆ อันนี้แหละครับที่อยากจะบอกพวกเราว่าคุณภาพเนี่ย มันต้องมีมาตรฐานที่มันควบคุม มาตรฐานแค่เลขทะเบียนอาหารสัตว์อย่างเดียวเนี่ย ไม่เพียงพอครับสำหรับในใจของพวกเราผู้ค้าปัจจัยทั้งหมดที่อยากจะพัฒนาไม่เพียงพอครับ บอกไม่ได้ว่าเติมไปจริงไหมเลขทะเบียนมีหมดครับ เติมจริงเติมขาดเติมเกินพิสูจน์ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือ จี เอช พี เนี่ยพิสูจน์ได้หมด คุณใช้วัตถุดิบทุกชนิดตามใบสูตรเนี่ยคุณใช้ตรงตามนั้นไหม แค่นั้นยังไม่พอครับ บุคลากรที่เกี่ยวข้องในสายการผลิตเนี่ยเขายังคำนึงถึงสุขภาพ พนักงานฝ่ายผลิตห้อง จี เอ็ม พี หรือห้อง จี เอช พี เนี่ยต้องตรวจ อวัยวะภายในครับ ตับปอด ทุกงวด หนึ่งปีตรวจครั้งหนึ่งว่าไอ้ที่เราผลิตมันทำให้เกิดมีความเป็นพิษต่อ worker คนทำงานไหม มีปัญหาต่อสุขภาพเขาไหม รถที่ใช้ในการขนส่งต้องบรรจุเลยครับว่าจะใช้คันไหนทะเบียนเลขที่เท่าไหร่ในการส่งปัจจัยการผลิตที่เป็นวิตามินอาหารเสริมให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร แล้วดูสภาพครับรถต้องสะอาด ไม่สะอาดไม่ได้ครับ ดังนั้นมาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐานที่ยากมากๆ แต่ทุกคนพวกผมต้องการที่จะทำ เพื่อต้องการที่จะนำเสนอปัจจัยการผลิตเนี่ยที่ดีที่แตกต่างที่มีคุณภาพ มากกว่าผู้อื่นใด เพื่อต้องการพัฒนาการผลิตกุ้งของเราเนี่ยให้ไปถึงจุดหมายนะครับ อันเนี้ยอยากจะทุกคนเข้าใจว่าไอ้คุณภาพที่นายกพูดเนี่ย มันกำปั้นทุบดินหรือเปล่า มันพูดเล่นไหม ทุกอย่างถ้าเข้ามาตรฐานเนี่ยครับแน่นอนครับ ขอให้ท่านเชื่อใจได้ในในความมุ่งมั่นของเราของสมาคมนะครับ ขอบคุณครับ